สำบายดีพี่น้อง ยามบ่ายๆ แดดร่มลมตกพี่น้อง
ไปไสมื้อนี้
มื้อนี้ มาหาพ่อใหญ่โต้ง
ผู้เชี่ยวชาญบ่
ผู้เชี่ยวชาญในการหากิน
สิมาขอสูตรเลาบ่
ในด้านหาปลา ใส่แงบ ใส่แงบกบ ใส่แงบกบ ใส่รอบปลามา
ไปพี่น้อง
เพิ่นอยู่พอดี เดี๋ยวเบิ่งได้ยินเสียง
มาบ้านพ่อโต้งนี่ค่ะ บ้านพ่อโต้ง
ได้ยินเสียงอยู่ โอ้
อ๋อ ไปไหนเนาะ ตอนไหนเนาะนี่
โอ้
เกียไก่ เกียไก่
เกียไก่ก็เกียไก่เล่นเดี๋ยววันนี้
โอ้ มันไก่ไม่รู้วันกินแล้วมันก็ไปหากินหากิน
พ่อโต้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไงเนาะ
โอ้ย แม่ปีไปไส
แม่ปีพุ่นละ สงสัยไปถากหญ้าอยู่สวนปู่บักเขีย
อ๋อ
ปู่บักเขีย
พาอีพ่อมาขอสูตรว่าซั่น
โอ้ สูตร
เขาบอกให้มาขอสูตรใส่
ผู้เชี่ยวชาญหาอยู่หากิน
แงบ โอ้ สูตรแงบก็มีปลาแล้วพ่อ มีเลยเดี๋ยวนี้ คันไปใส่เดี๋ยวนี้ก็ทันจัก 15 หลังนี่ ใส่ทงนี่ หลังเฮียนเขียว
ปลายังมีปลายัง
กบแล้ว นี่เด้ เงียบๆ ไหม
ใช่
มื้อเช้าได้บ่พ่อ
เดี๋ยวนี้แล้ว อันเขาคั่วปลาหัวก็แล้ว
ปลาหยัง
ปลากระเดือด ปลาหมูนี่ล่ะ มันก็เข้าดีกว่าต้น
เรา เนี่ย อ๋อ นี่ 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 นี่
มันก็สับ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  บ่สับก็ยัดยัดยัดเขา เนี่ย
โอ้ นี่ นี่ นี่บ่ เงียบ
แม่น เงียบ
เอาใส่แงบบ่เนี่ย
บ่ฟักก็ได้ ฟักก็ได้ บ่ต้องฟักดอก มันมีแต่เอาใส่ใส่เลยโลด
เอาใส่ในหั่น
แม่น ใส่ในแงบนี่ล่ะ
มื้ออันนี้สิไปใส่บ่มื้อนี้
บ่ เพราะว่าจะให้พ่อไปใส่ก็ได้ มื้ออื่นก็ได้ถ่ายอีก เดี๋ยวสิถุงเดี๋ยวใส่ให้ เขาบ่ ของผมเขาเจ้าเอาเหม็น แต่ว่าผมบ่เอาเหม็น ผมขี้คร้านบาย ผมใส่ก็มีแต่ข้าวๆ เพราะว่าข้าวนี่มันเข้าไวกว่า
หัวปลาเดือดมันถืกหยัง
ถืกคอนโด มันเอา มันบ่ได้หลาย มื้อเช้านี่มันเอาไปให้ผู้นั้นผู้นี้แน่นี่ มันเลยได้คั่วได้ตักซ้ำนี่
เออ ได้เยอะ มื้อคอนโดได้ถ้วย
ไปได้หลายเติบจริงๆ เนาะ
เจ้
ครับ
ห้วยเฮ็ดจังได๋ อยากไปใส่นำเลยเนาะ
อยากไปใส่กับ
มื้ออื่น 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 มื้ออื่นพ่อโต้งแล้ว พ่อโต้งไปฮับเราแน่เด้อมื้ออื่น
เออ สิพาไปเบิ่งหม่องลง
อันนี้ไปเฮ็ดให้มันเน่าก่อน
บ่เน่า เอาใส่ทำนี่ละ
บ่ มื้อนี้บ่ได้ทันได้ไปใส่แหม
เออ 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 ได้
เพราะว่าไปใส่ตู้เย็นได้บ่
ได้ผมก็ใส่ตู้เย็นไว้ละ
เออ ใส่ตู้เย็นไว้
อย่าเอามันเน่ามันเหม็นมือ
มันเหม็น มันขี้เดียดเนาะ ถ้ามันเหม็น
เอาข้าว อีกอย่างหนึ่งก็เนาะ หาบ่ทัน เห็นเขาเจ้าคั่วปลาอยู่ตลาดนัดบ่ พวกเก็ดปลานิ่นขี้ปลานิ่น ถ้าใส่กับเขาดีคือกัน ผมก็ไปขอทหารล่ะ
กบยังเข้าอยู่ติซุมื้อ
เขา เดี๋ยวนี้ก็ยังเข้า เขาไปใส่อยู่นี่ยังเข้าอยู่ บักเสาสันไปใส่อยู่นี่
เออ
มื้ออื่นอย่าลืม
เขาก็เรียกงามในกบบ้าน
อย่าลืมเด้อพ่อ มื้ออื่นไปเอิ้นเราแน่
ครับ ครับ อยู่ถุงพาไป
เดี๋ยวอีอันนั้นไปใส่น้ำอีหลง
นั่นล่ะ พาไปใส่หม่องใส่เบิด
แต่ว่ามันเหลือคือหาหม่องสิใส่บ่เห็นมันบ่ได้ไปเบิ่งทงจังเทื่อ
ไปเบิ่งเด้อเดี๋ยวผมพาไปน้ำฮอดเดือน5แล้วใส่กินอยู่ฮอดเดือน5แล้ว ทุ่ง
บ่มีคนยามติ
บ่ผู้ใดสิไปยามอยู่หั่น
ติ
ผมก็ใส่กินไปตั้งแต่
น่ะ
พุ่นละน้ำหอยมาเท่ากันนี่แล้ว
FC เพิ่นว่ามาขอสูตรพ่อโต้งเด้อว่าขอสูตรพ่อโต้งแม่ปีเด้อว่าซั่น
นี่อันนั่นอยู่นี่มันกินก็บ่เบิดอยู่นั่นนี่ยัง
อิหยังนะ
อิหยัง
กบทงนี่ล่ะ
โอ้นี่นี่นี่อันนี้ค่อยกบทงแท้
นี่
บ่แม่นกบตลาดคือของพ่อแหลมดอกนี่นี่กบทงแท้นี่พี่น้อง
กบทงเฮานี่ล่ะเนี่ยแกล้งๆนี่นี่
เออ
ทางไว้ว่าสิออมอยู่มื้อแลงนี่นี่มันต้องหุ่นนี่ล่ะพ่อ
เออ อันนี้ก็ใส่นี่นะใส่หน้าพญาพินในมือละโต
เดี๋ยวไปใส่นี่มันบ่ค่อยเข้าพุ่นทงนี่ทงเนี่ย หลังนั่นนี่ลงไปเลยนี่ลงไปหั่น
เออเออ
ใส่อยู่นี่ล่ะ
มื้ออื่นพ่อค่อยไปหับเรา ไปตะเวนบ่
เอามื้ออื่นเช้าผมออกไปเบิ่งพาไปเบิ่งหม่องใส่
เออเออ
แล้วพอจังขี่รถไปใส่มอไซค์ใส่ดากบนรถก็ได้
อืม
มีหม่องใส่หลายเยอะแยะ
เออ
นี่ล่ะบ้านเรา
อันนี้คือไปบ่วงหนูก็มี ผมกลับมายังสิเบิ่นพอไปเบิ่ง
เออ
ผมพยายามไปหีบบ่วงหนูจักบาทก่อนบ่วงก็บ่กู้ได้อยู่มาหันกับเอฟซีมาเอาไปหรอลูก
เออ
ไผก็มาเอา
FC
มีเอฟซีนั่นล่ะ
เพิ่นได้จักโตละพอได้เพิ่นได้ไปจักโต
โยเพิ่นมาเอาไปขัวกันนะ
เออ
เอาไว้ขาได้แล้วพออยากขัวมันบ่
ได้ยังได้หนู
ฮะ
ขัวยัง
ขัวหนูเพิ่นเดี๋ยวไปอ้อมมานะ
ขอบคุณ
มันก็ได้หลายอยู่แล้วมื้ออื่นก้อนนั่นก็ช่วงไปอันกูล่ะสันกำแพงของเชียงใหม่อ่ะ
เออ ขอบคุณพ่อโต้งค่ะ
เดี๋ยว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 มันสุกกันมันสิพาให้
ไม่ยังอ่ะ
มันสุกแล้วเดี๋ยวแรงผมบ่มีเวลา
บักมี่
โอ้โอ้โอ้
ไปอีกบวก
บักมี่
บ่ยากหรอกบ่ยากหรอก
ขอบคุณพ่อโต้งค่ะ
ครับ
เดี๋ยว
ครับ
เบิ่งนี่เพิ่นก็อยู่ติดธงเนี่ยพ่อโต้งเลี้ยงไก่เลี้ยงกา
ไปทางนู้นอยู่ไปไหนหรอกแกเดี๋ยวแกรถ
เอาคือมั่วแท้บัดนี้
รถแม่เฒ่าก็อยู่ในพุ่น
บรรยากาศเฮียนเพิ่น
ลงปองไหนมันลง
หยัง
ลงอันลงไปทงนี่ลงไปซื้อเงี้ยนเขานี่บ่
เอาพอขี่ไปลงเฮียนนี่เขียวเห็นเฮียนร้านค้าเฮียนนี่เขียวบ่
เออ
แต่ว่าบ่เข้าร้านค้าเฮียนนี่เขียว 1 2 3ฝากร้านที่3ไปมันสิมีทางลงไปเลย
รถไปฮอดบ่พอ
ฮอด
อ๋อ
ขี่ลงไปฮอดพุ่นจอดอยู่ข้างน้ำ
เออ
จ้ะ
ไปจังซั่นล่ะซั่นไป
ครับ
บ่แน่เด้ออาจไปใส่ก่อนก็ได้
ไปใส่นี่บ่พลาดบ่คือกันดอก
เคยไปใส่ดังอยู่นะ
เออนี่ล่ะมันหลายอยู่ผม นี่บ่ยากนี่ไป
เนี่ยบ่ได้กู้
นี่หลัง
โอ้ยพวกเมืองมัน ใส่แล้วมันดันออกแหม
งาอ่อน
มันง่ามันเป็นจังได๋ง่ามันเป็นฟอง มันเป็นฟองนั่นนั่นนี่
ตัดมันโค้งมาเขา
เออ
ตัดลิ้นมันเข้ากัน
เออ
โอ้ยผมบอกแล้ว
มันปลาหลายโพด
กระทั่งกับ ลุงหอยอยู่หันมองไปใส่ก่อนเอาออกมาขึ้น
จ้าจ้าขอบคุณค่ะพ่อโต้ง เอาพ่อ เฮาคือมาผีอีกเฮามาหยังเนี่ย
เอา
ฮะ
มาเอา
เฮาคือมาโผล่ฮอดพี้
ผู้ใดมาเฮ็ดหยังกับกล้องจับแจ้งหน้าบ้านเนี่ย
อ๋อ มาเอาของค่ะ
มาเอาของ
มาเอาหยัง
<laughs> มาเอาบ้านพร้อมที่ดินค่ะ
เอาหนี้สินพร้อมบ่ครับ
<laughs> บ่หนี้สินบ่เอาค่ะ อยู่นี่หลายแล้ว
มามา
อาบน้ำหนาว
แม่หนุ่ยสิมาเอาครีมค่ะ เพราะว่า แม่ทองสวีเดนอยู่สวีเดนเพิ่นสั่งครีมให้แม่หนุ่ยขอบคุณแม่ทองสวีเดนด้วยเด้อค่ะ อึ่งปอเฮ็ดหยังอึ่งปอ
ดีครับเฮ็ดงานหันแต่แล้วครับ
โอ้
ติดไฟหันแต่แล้ว
ได้ได้
ก็เลยนั่งเล่น
ยอดขายปังๆเบิ่งพี่น้อง
ได้ครับได้ได้
คนจะรวยช่วยไม่ได้พุ่น พนักงานเพิ่น สาวแก้มค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
น้องเมียวกับสาวโทนโทนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมเสียงมาหรือยัง
โอเคครับ
โอ้ยคิดฮอดเด้
แม่ผู้ใดว่า
คิดฮอดอีขาวหน่อยคอยเด้
ผู้ใดว่า
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดี
พอดีแวะมาทางนี้เลยแวะมา
โอ้ มาลักเอาฟืนคนบ่
ฮะ
มาลักเอาฟืนมันบ่
บอค่ะบอ เฮ้อ อันนี้ก็ห้องน้ำหน้าโดมเนาะค่ะ ห้องน้ำมีอีกอันหนึง กลับมาเอาครีมค่ะ แต่ว่าเพิ่นร้องเพลง ย่านมันติดลิขสิทธิ์แม่หนุ่ยเลยย่างมา ทางโดมค่ะ บรรยากาศ มาเอาครีมแล้วก็สิพาอีพ่อไปใส่แงบ เพราะว่าได้สูตรมาแล้วได้เหยื่อมาแล้ว อากาศดีพี่น้อง พ่ออยู่พุ่น เพิ่นพากัน ขายครีมเพิ่นอยู่เลยบ่ไปไกลเพิ่น อันนี้ก็โตบ้านใหญ่ค่ะ ห้องน้ำทางหน้าก็มีทางหลังก็มีเนาะค่ะ ขอบคุณแม่ทองทางสวีเดนเด้อค่ะที่ อุดหนุนครีม2กระปุกให้แม่นุ้ย ขอให้คุณแม่รวยๆๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ อันนี้ อิหยังเกาะ คู่ใจของหนุ่มคนเลี้ยงช้างเพิ่นเนาะค่ะ นี่ประจำตำแหน่งเพิ่น อันนั้นของ อ้ายปลาคอ อันนี้ของโอ้ยคิดฮอด คิดฮอดคิดฮอด เบิ่งแหน่ลูกสาวข่อย เต็มอายะมาส่องเบิ่งลูกสาวพี่น้อง กระสอบข้าวเต็มอยู่ยามใดบุพี่น้องเอ้ยข่อยสิได้ ใช้บริการลูกสาวอีก
พี่บอไปใช้ได้ติ ฮะที่อยู่กับแต่เลือดขวดติ
<laughs> คิดฮอดคิดฮอด
ครับผม
มันกำลัง เมลักแคร์ค่ะ ยอดปังๆเลยพี่น้อง ผู้ใดสนใจติดต่อบอสได้เด้อค่ะ หน้าสวยใส ไร้สิวฝ้า เมลักแคร์ค่ะ เมลักแคร์ครีม แม่หนุ่ยก็ใส่อยู่ค่ะ คิดฮอดลูกสาวอีขาวน้อยข่อย อันนี้ บรรยากาศ สำหรับคลิปนี้เอาไว้มื้อนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องสำบายดีค่ะ